สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Art Tarot Diary นะคะ คลิปนี้เป็นการเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ มาดูกันนะว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์บ้างนะคะ ชาวราศีกุมภ์เนาะก็จะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยแบบ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะคะ สื่อสารเก่ง มีปฏิภาณไหวพริบดี เป็นคนที่นักคิดนักค้นคว้านะ มีความเป็นศิลปินนะคะ มีวิสัยทัศน์ และก็หน้าตาดีนะ โดดเด่นนะคะ ไพ่ประจำราศีของคุณก็คือไพ่เดอะสตาร์นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยวเราขอเป็นตัวแทนในการเลือกไพ่ให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะสิบใบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทำสมาธิไปด้วยกันนะคะ เราจะเป็นตัวแทนในการหยิบไพ่ให้กับคุณนะ โอเค ครบเรียบร้อยนะคะ มาเริ่มกันที่ไพ่ทาโร่นะ เดือนนี้ของคนที่เข้ามาดูนะคะ เป็นยังไงบ้าง ห้าเหรียญความเครียดเลยนะ มีความเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำนะ มีภาวะความเป็นผู้นำไพ่ราศีของคุณขึ้นนะคะ The Star นะ เป็นคนที่ โดดเด่นนะคะ ในแวดวงการทำงานของคุณในวงสังคมของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพหรือแม้กระทั่งรูปร่างหน้าตานะคะ เป็นคนที่เป็น The Star นะ คนรอบข้างดีนะคะ มีความอ่อนโยน ได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือว่าได้มีการดูแลเอาใจใส่กันอย่างดีกับคนรอบข้างและคนในครอบครัวนะคะ พื้นฐานของคุณนะ คุณได้สามถ้วยคือความสุขกัลยาณมิตรนะคะ แล้วก็มีความพึงพอใจในชีวิตอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ Judgment นะคะ คือเขาเรียกว่าเป็น Listening นะ เป็นการตื่นรู้ เป็นการรับรู้ การได้รับรู้ข่าวสารข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็รับรู้ความจริงที่เกิดขึ้น คุณเองเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ในช่วงเวลานี้ของคุณอาจจะหมกมุ่นลุ่มหลงอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะ มันเป็นพันธนาการนะคะ เป็นเป็นพลังงาน The Devil คือกิเลสตัณหาในบางสิ่งบางอย่าง หรือพันธนาการทางด้านอะไรสักอย่างที่ติดติดขัดขัดนะคะ หรืออาจจะเป็นการเงินการงานของคุณก็ได้ที่ขยับขยายในช่วงเวลาเนี้ยยังมีความยากลำบากอยู่นะคะ แล้วก็ควีนถือถ้วยนะ เป็นพลังงานของความเป็นความเป็นแม่ ความเข้าอกเข้าใจ ความอ่อนโยนนะคะ ความเข้าอกเข้าใจคนอื่นนั่นเองนะ ไพ่บทสรุปของคุณได้ ห้าถ้วยนะ ความรู้สึกเหมือนทุกข์จมอยู่กับอดีตนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า อ่า รู้สึกเครียดกังวลหรือผิดหวังกับสถานการณ์ที่ผ่านมานะ เป็นในด้านความรู้สึกไม่พึงพอใจนะคะ พลังงานหลักของคุณนะ เป็น Judgment the Star เป็นพลังงานของคนที่มีความรักบ้านรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นนะ เป็นสถานการณ์ที่คุณตื่นรู้กับบางอย่างนะคะ แล้วก็ภาวะการเงินของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกัน ห้าเหรียญนะ ปัญหาในเรื่องของการเงินหรือความขาดแคลนในเรื่องของจิตใจนะคะ เป็นความเครียด เครียดมากนะคะ ผู้ชายคนนี้เขามีความกังวลเหมือนบางคนมีปัญหาในเรื่องของ สถานภาพนะ ความสัมพันธ์ การถูกทอดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย หรือความรู้สึกผิดหวังในเรื่องของความรักก็ได้นะคะสำหรับบางคน แล้วก็บางคนก็มีปัญหาเรื่องของการเงิน มีคนมาหยิบยืมเงินแล้ว มีโอกาสว่าได้คืนช้าหรือไม่ได้คืนนะคะ ตัวคุณนะในช่วงเวลานี้ก็เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องสู้ลุยนะคะ มีโครงการโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังวางแผนไว้อยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นโครงการขนาดใหญ่แล้วก็อาจจะได้ดีลหรือเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่คนมีอำนาจบารมีนะ ชาวราศีเมษนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณด้วยนะ หรือคนที่คุณไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ชาวราศี ธาตุน้ำนะคะ โดดเด่นที่ขึ้นมา ชาวราศี มังกรนะ แล้วก็ชาวธาตุลม นะคะ ในช่วงเวลาของเดือนนี้ของคุณเราเห็นถึงพลังงานทั้งมีความทั้งโมโหทั้งเหนื่อยนะคะ แต่คนรอบข้างของคุณ support ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะ แล้วก็ ลูกหลานบริวารของคุณก็ยังเป็นความสุข เป็นความรู้สึกว่าเป็นความรัก เป็นความห่วงใย ต่อกันนะคะ ตัวตนของคุณในเดือนนี้นะ ภายในอาจจะรู้สึกแย่มากๆเลย แต่ว่าแสดงออกถึงภายนอกเนี่ย เข้มแข็ง นะคะ มีปัญหาบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ แต่ยังไม่ได้รับความชัดเจนนะ หรือบางอย่างมันคือจุดอ่อนของคุณในช่วงของเดือนนี้ก็ได้ที่ยังหาทางออกไม่ได้กับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่เราก็มองว่าจริงๆแล้ว คุณก็เป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาดเหมือนกันนะ แต่ว่าในสถานการณ์เนี้ย มันอาจจะมีบางประเด็นบางอย่างที่คุณยังตัดสินใจแก้ไขปัญหาจุดนี้ยังไม่ได้นะ ยังหาทางออกไม่ได้กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่แนวโน้มในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะรู้ความจริงนะ คุณจะได้รับการปรับประกาศ บางคนสมัครงานมีโอกาสได้งานนะคะ หรือ อ่าบางคนนะ จะได้รู้ อะไรที่ เป็นความลับที่คนอื่นมีความลับกับคุณปกปิดเอาไว้นะคะ พลังงาน judgment นะ พลังงานการตื่นรู้การ รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า ตัวตนของคุณในช่วงเดือนนี้นะ มีทั้งความอ่อนโยน และมีทั้งความอ่อนไหว และมีทั้งอารมณ์เหมือนเสียความรู้สึกกับบางอย่างนะคะ ที่ เป็นความ คิดนะ เป็นความคิดเหมือน ห้าเหรียญห้าถ้วย ทั้งการเงินและความรู้สึกที่แบบ มันเศร้า มันแซด มัน ไม่ได้ดั่งใจ มัน ไม่สน ไม่ ไม่สมกับที่ลงทุนลงแรงหรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประเด็นนะคะ ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์สำหรับบางคนก็มองว่าเหมือน ผิดหวังกับอดีต หรือทะเลาะเบาะแว้ง มีปัญหาในเรื่องของการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ มันส่งผลต่อความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนมีคู่เรามองว่าก็เป็นความ รักที่หยิบยื่นให้กันดี มีความอบอุ่นห่วงใยใส่ใจกันดีนะคะ แล้วก็ลูกหลานบริวารของคุณก็ยังเป็นความสุข นะ เป็นความสุข เป็นความรัก เป็นกำลังใจนะคะ ยังพึ่งพาได้นะ ระวังนิดนึงอาจจะเป็นในเรื่องของ เดวิล ก็คืออารมณ์นะคะ อารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะบางครั้งโมโหดุนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่เข้ามา เป็นลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะ เนี่ยที่มันขึ้นมาประมาณนี้นะคะ คนที่เข้ามานะ คนรอบข้าง คนภายนอกนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เข้ามาเพื่อหวังอะไรจากคุณก็ได้นะ หวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะได้รู้ความจริง นะ มันทำให้คุณรู้สึกแย่ มันทำให้คุณรู้สึกแบบ เสียความรู้สึกนะคะ คุณกำลังจะได้รู้ความจริงบางอย่างนะ จริงๆแล้วคุณมีความหวังนะ มีความหวังว่าสถานการณ์มันกำลังจะดีขึ้น มันจะดีขึ้นในอนาคตนะคะ ตรงนี้นะ มองว่า สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความมุ่งมั่น การโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็โปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะทำงานในด้านของงานออกแบบ งานดีไซน์ งานที่ต้องวางแผนในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์นี้โดดเด่นมากนะคะ แล้วก็งานโครงการงานโปรเจกต์ใหญ่ๆ อะไรอย่างนี้ก็เด่นขึ้นมานะ โอเค เรามาดู ไพ่ Oracle ขยายเพิ่มเติมให้นะคะ บ้านครอบครัวนะคะ เป็นความสุข มีบางอย่างที่ทำให้คุณตกใจ มีเรื่องบางเรื่องบางราวที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ กระทันหันตกใจหรือว่าเป็นประเด็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่เคยได้รับรู้คุณก็จะได้รู้ อะไรประมาณนี้นะคะ ครอบครัว ดีนะคะ บ้านรถที่ดินเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณบางคน อาจจะเสียเงินไปกับการซื้อบ้านซื้อรถก็ได้นะ กรณีหนึ่งมันหมายถึงไพ่ใบนี้คือความสุขครอบครัว มีโอกาสว่าคุณจะได้เดินทางท่องเที่ยวใกล้ๆแหล่งน้ำใกล้ๆทะเลบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไปกับคนในครอบครัวคนรอบข้างก็ได้เป็นพลังงานผู้หญิงนะที่ โดดเด่นขึ้นมานะคะ ตัวคุณอาจจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ แต่ว่าเป็นพลังงานของผู้ชายนะ ความรู้สึก น้อยๆเบื่อๆเซ็งๆขาดแคลนการเงินอะไรประมาณนี้นะคะ คุณจะได้รับการ support จากครอบครัวคนรอบข้างผู้หญิงนะ เป็นพลังงานที่ดีนะคะ ตัวตนของคุณยังเป็นคนที่มีความมุมานะอุตสาหะนะ เป็นคนที่พยายามนะคะ ต่อสู้ท่ามกลางอุปสรรคปัญหารอบข้างเลยนะ ว่ายน้ำกลางทะเลนะคะ คือเรียกได้ว่า พยายามอย่างหนักเลยทีเดียวในช่วงนี้นะคะ คุณจะรับการช่วยเหลือจาก ใครสักคนนะคะ ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ คนอื่นเขาค่อยๆไปอย่างช้าๆแต่คุณจะมีความสำเร็จก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะ ได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง นะคะ หรือจากผู้ใหญ่ในลักษณะของ Emperor ก็ได้ หรือผู้หญิงคนนี้อาจจะเป็นแม่ ของคุณหรือภรรยาของคุณก็ได้นะคะ โอเค ให้แนะนำนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ความเครียด การซึมเศร้า การร้องไห้ ความเสียใจ บางอย่างนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับอบายมุขกิเลสบางสิ่งบางอย่างนะ สำหรับบางคนก็เป็นความลุ่มหลงหมกมุ่นในภาพลักษณ์ในรูปร่างหน้าตา หรือ เกี่ยวกับกิเลสในเรื่องอื่นก็ได้ กินดื่มเที่ยวได้หมดเลยนะ เพราะว่าพลังงานเดวิลตรงเนี้ยมัน relate กับไพ่ใบนี้ด้วยนะ เสียเงินไปกับกิเลสตัณหา เสียเงินไปกับเจ้ากรรมนายเวร เสียเงินไปกับ พันธนาการบางอย่างนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีเงินมีทองและมีคนมา หวังอะไรจากคุณก็ได้ มันหมายถึงว่าเนี่ย มีใครสักคนที่มองอยู่ว่าคุณมีเงินนะ เขาอาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือมาหยิบยืมเงินหรือมาหวังอะไรจากผลประโยชน์นะคะ เป็นเรื่องของผลประโยชน์ในด้านการเงินนะ และไพ่ใบนี้คือไพ่โชคดีพาณิชย์นะคะ หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์นะ การกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเสริมบุญบารมีให้กับคุณนะคะ อีกไพ่ใบหนึ่งนะ เป็นไพ่ของสถานการณ์การเงินของคุณในช่วงนี้เลยนะ ความย่ำแย่ ความขาดแคลนนะ โอ้โห ต้องบอกเลยว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สถานการณ์การเงินของคุณ หรือว่าตัวตนของคุณในเดือนนี้มีความเหนื่อยล้าจากการทำงาน แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะ หรือมีคนมาหยิบยืมเงิน คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ขาดแคลนนะคะ และ มีโอกาสว่า ในอนาคตของคุณนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นได้รับการ support ช่วยเหลือจากคนในครอบครัวคนรอบข้าง หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายหรือพลังงานแม่นะคะ แล้วก็ เป็นบางสิ่งบางอย่างนะ ที่คุณจะต้องฝ่าฟันต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาด้วยตัวของคุณเองนะคะ ปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ เป็นพลังงานของ เดวิล กิเลสตัณหา หรือความหมกมุ่นลุ่มหลงบางอย่าง หรือพลังงานของ เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะ เป็นพลังงานผลกรรมผลดิสนีย์นะคะ หรือว่าความเกี่ยวข้องกับอดีตที่ผ่านมานะ อดีตตรงนี้นะคะ judgment ตรงนี้มันหมายถึงว่าอดีตในชาตินี้หรืออดีตชาติที่เราไม่สามารถมองเห็นก็ได้นะ มันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันมาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ นี่ก็เป็นการอ่านไพ่พลังงานโดยรวมของชาว ราศีกุมภ์ในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ขอให้คุณรับเอาแต่พลังงานที่ดีไปนะ แล้วก็ฟังเป็นแนวทางในการปรับใช้นะคะ ว่าพลังงานที่เปิดขึ้นมานี้เป็นพลังงานของคุณไหม ถ้าใช่ถ้าตรงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ